ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ออกมาทุ่งนาครับผม พอดีมาเบิ่ง นะครับ พ่อใหญ่เลาหว่านข้าวแล้ว เฮ็ดจั่งใดข้าวมันจั่งสิออกดีเลาว่า เลาลูกกลิ้งกลิ้ง
ปกติมันออกดีว่าซั่นเขา
นะครับ มันจึงแจบครับมันแจบบัดนี้ออกดีแรงครับบาดนี้ เบิ่งครับเบิ่ง มันแจบ ใส่ เครื่องจักรเป็นรถไถน้อยครับ มันก็สิออก เสมอแบบเรียงกันเลยครับนี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ มันสิออกมาพร้อมกันออกแบบงามเลยครับนี่ครับมันสิออกแบบมันแจบแรงนาหว่านครับมันเป็นข้าวนาหว่าน พ่อใหญ่เลาก็แข็งแรงแรงเดะ
อายุหกเจ็ดสิบแล้วท่าน
เจ็ดสิบกว่า
อ่าเจ็ดสิบพอดี
ใช้รถไถ คูโบต้ารุ่นน้อยครับนี่ครับ ครับผมฝาก ทางช่อง อ่า รถแห่สากลซาวด์แฟนเพจนำเด้อครับเด้อครับฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่ครับนี่ครับพ่อใหญ่เลาเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนี่ครับบด
รถบดรถบด
บดข้าวนาหว่านครับพอแต่หว่านไว้
ดินแห้ง
มื้อหนึ่งสองมื้อบัดนี้ก็มาบดครับบัดนี้ข้าวมันแจบมันแน่นครับบัดนี้ ว่าแต่ฝนตกดีแรงบัดนี้มันจะออกดีแรงเดะบัดนี้ครับตั้งแต่เพิ่นบดไว้แน่นแน่นแล้วบัดนี้
เขาก็งาม
ดินดินมันสิบ่ผุย
เขาก็งามมา
มันสิบ่แม่นครับแม่น ครับผม บ้านบ้านครับวิถี บ้านบ้านชาวไร่ชาวนาของเราครับสำหรับคลิปนี้ครับไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับผม
พ่อใหญ่ลงคลิปไปแล้วบาท พ่อใหญ่ออกแท้แล้วบาทเนี่ย